ช่วงแผลงลอย...คอยเก้อสนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตเห็นคุณค่าของทุกชีวิต
สงสัยอะไรบัวไล วันนี้พี่ขายที่ดิน กำไรมันเป็นล้านล้านต่างกันมากกับเสื้อกันหนาวอ่ะขายสิบปีก็ไม่รู้จะได้ครึ่งของพี่หรือเปล่านะ
โอ้พี่ตุ๊กกี้ได้ที่เป็นล้านเลยเหรอ อยากขายบ้างจังอ่ะ
คงยากหรอกนะการที่จะมาขายที่ดินแบบนี้ต้องมีความเชื่อมั่นให้ลูกค้าเขาไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายหน้าตาบุคลิกต้องดูดีอ่ะและที่สำคัญอ่ะประวัติต้องดีด้วย
ที่ดินติดแม่น้ำด้วย สวยนะเนี่ยกี่ล้านจะป้า
อาจจะไม่ขายเพราะว่าป้านี่แหละรู้แล้วว่าหยอกเล่นมาดูนิดนึงค่ะอ๋อสิบล้านเองค่ะ
ถูกจังเลยนะน่าซื้อไว้เก็งกำไร
ค่ะ
อ้าวสวัสดีครับจ่าพัน
เอากองนั่นแหละ สวัสดีจ้าบัวไล
สวัสดีค่ะจ่า
เออ มาอีกแล้ว โอ้
คุณพี่คะ คุณพี่ซื้อไว้เก็งกำไรก็ได้ค่ะถ้าไม่ซื้อไว้เก็งกำไรก็ซื้อไว้สร้างคอนโดก็ได้ค่ะ
เบอร์ใครเนี่ย
เอาอีกแล้ว ได้ยินเพลงนี้ทีไรพูดหมดทุกทีแบบนี้ต้องแกล้ง
ฮัลโหล ไม่ใช่ครับนี่เบอร์จ่าพันครับจ่าเป่งหายแล้วครับหายแล้ว <laughs> จ้างฟ้าร้านทองฮะเดี๋ยวบอกให้ครับ
นี่ห้าล้านนี่สิบล้านนะคะ
<laughs> ครับสวัสดีนะครับ
คุณพี่คะ
นี่ก็ดี
นี่ค่ะติดทะเลสาบสองร้อยล้านเองค่ะ
โหนี่น่าสนใจ
น่าสนใจค่ะ
อ้าวมาอีกแล้ว บอกว่าไม่ใช่เบอร์จ่าเป่งโอ้โทรมาทำไม
เลือกดูเลยค่ะที่สองร้อยนี่สามร้อย อย่าพัน บอกตรงอ่ะ ฟังเพลงนี้ในอดคิดถึงอดีตไม่ได้ค่ะเมื่อก่อนเต้นลูกสาวแนวพัดพงค่ะ
มีเสาให้ลูกด้วยเหรอเราอ่ะ
มี แต่พันรู้ไหมว่าสามีตุ๊กกี้อ่ะคนที่สิบหกอ่ะเขาทำอาชีพอะไร
เหรอ ไม่รู้เหมือนกันดิ
ปลอมแปลงโฉนดที่ดินขาย ก็ได้วิชาติดไม้ติดมือจากสามีเก่านี่นะคะ
ล่ะครับ
ค่ะ
<laughs> เออตรงไหนครับเนี่ยกดรับ
ตรงนี้ค่ะ
แล้วฮะ ฮัลโหลไม่ใช่ครับผม <laughs> ตายแล้วนี่จ่าพันครับ
อะไร
ปลอมจริงๆด้วยนี่เธอฉันไม่เอาแล้ว
อุ๊ย คุณพี่คะตาดีได้ตาร้ายเสียค่ะคุณพี่
โหพี่ตุ๊กกี้ไหนบอกว่าประวัติดีไงที่แท้ก็เคยเต้นลูดเสามาแถมยังปลอมแปลงโฉนดที่ดินมาขายอีกอ่ะ
ไปเข้าคุกเลย
ไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยค่ะจ่าพัน
เอามาอีกแล้ว
ก็คบกันเฉยๆอะค่ะไม่คิดว่าเขาเขาจะสอนวิชานี้ให้
อ้าว ไปเลย
ไม่ได้ตั้งใจเลยค่ะไม่นะ
เร็ว เร็วโอ้ยไปเร็วเร็ว
ไทยประกันชีวิตเห็นคุณค่าของทุกชีวิต
ระเบิดเถิดระเบิดเถิดระเบิดเถิดเทิง